ของคุณหมอชัยสิทธิ์นะครับ จากทางตัวแทนของโรงพยาบาลเจ้าพระยานะครับกับพร้อมคณะขอบคุณนะครับ
เสื้อเป็นของคุณหมอนะคะ อันนี้ยังไม่ของคุณหมอคะอันนี้ของทีมงาน อันนี้คือของคุณหมอ
เดี๋ยวเดี๋ยวฮะ
เสื้อเสื้อสมาอันนี้ของคุณหมอไปแล้วนะคะ อันนี้ของทีมงานค่ะ ค่ะ ค่ะอ๋อมีมีทีมงานตัวแทน
ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญคุณหมออนันต์นะครับ จากโรงพยาบาลวชิระนะครับ คุณหมออนันต์มนมโนมัยพิบูลครับ
ขอกล้องนี้นะครับ ขอโทษครับขอขอขออีกนิดนึงครับ หนึ่งสองสาม ครับ
ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญคุณหมอตัวแทนจากมหาลัยอัสสัมชัญ
ดรภัทรบูรณ์
ดรภัทรบูรณ์นะครับ ดร
ขอบคุณมากนะครับ
จาก
คุณหมอรุดกันค่ะ
ครับอันดับต่อไปนะฮะขอเรียนเชิญคุณหมอรุชครับจากโรงพยาบาลพระมงกุฎนะครับ
คุณหมออีกสองท่านอยู่ไหมคะ
คุณหมอนภากับคุณหมอวีรพงศ์
ค่ะค่ะเรียนเชิญค่ะ
อ่าขอเรียนเชิญ
สองท่านเลยค่ะ
อาจารย์วีรพงศ์นะครับ
หันทางนี้นิดนึงครับ ขอบคุณครับ
คุณหมอนภาค่ะ นายแพทย์ ค่ะ นายแพทย์วัชระกับนายแพทย์ชูเกียรติ
อันดับต่อไปนะครับของมงฟอร์ดครับนายแพทย์วัชระและนายแพทย์ชูเกียรติครับ อ่า
ขอบคุณมากนะครับ
ครับอันดับต่อไปนายแพทย์ธนานันท์ครับ
ขอบคุณมากครับรู้สึกว่าจะไม่ตกลง
ใช่ไหม
ค่ะ คุณหมออะไรนะอ๋อที่คุณหมอไม่ได้แจ้งชื่อมา พี่ตาพี่ตาต้องเอาสำรองเอ่อ C G A มา เออ ค่ะอันนี้ของหอแว่น ของหอแว่น
ลำดับต่อไปนะครับ เดี๋ยวนะฮะของคุณหมอ เอา
ค่ะ อันนี้ของหอแว่นค่ะ
อันนี้ของหอแว่นของหอแว่นก่อนครับขอตัวแทนของหอแว่นนะครับ
อันนั้นมีชื่อไหมพี่ตา
อ่าแอน แอนไปดูไปหยิบให้คุณหมอ
ของคุณหมอแดงมีกี่ท่านคะที่
มีคนไม่มา
วันนี้นะคะ
อ่าได้ครับ อาจารย์ธีรพงศ์ครับลำดับต่อไป
เออเดี๋ยวคุณหมอวรวุฒิ
แล้วแล้วเหลือเหลือคุณหมออะไร
อยู่
ที่ไหน
อ่าต้องไปเอามาขาดของทีมอาจารย์วรวุฒิของนะพี่
ใช่ของของทีมภูมิพลเราเตรียมไว้แล้วเดี๋ยวทีหลัง
ของทีมอาจารย์ ของภูมิพลเนี่ยพอดีพอดีกลับไปก่อนค่ะมีของทีมอาจารย์วรวุฒิอีกแต่ว่าน้องเขาหยิบของขาดเดี๋ยวกำลังไป
เดี๋ยวเราเตรียมไว้ เดี๋ยวทีมของอาจารย์วรวุฒินะครับเดี๋ยวรอรอสักครู่นิดหนึ่งหยิบหยิบ
เดี๋ยวรอนิดนึง ค่ะ
ขอโทษเลยนะ
ทีมงานเจ้าพระยาตะกี้ เจ้าพระยารับไปแล้วค่ะ ได้ค่ะงั้นขอขออนุญาตให้ให้อันนี้เป็นตุ๊กตารับก่อน
ให้กับหมอวรวุฒิเนี่ยนะเดี๋ยวนะ อ่า ชื่อทีมอะไรนะ
ที่อาจารย์คุณหมอวรวุฒิค่ะ
อาจารย์คุณหมอวรวุฒิครับเรียนเชิญหน่อยครับอาจารย์อาจารย์เชิญครับ
เดี๋ยวค่อยสลับถุงอีกทีนึง
เราเราสลับขอขอขอรับมอบ อาจารย์ครับอ่าอาจารย์ คุณหมอวรวุฒิครับ
แล้วเดี๋ยว
หมอแดงครับมีท่านใดคุณหมอท่านใดที่
เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวแอดเขาเอาอันที่ถูกมาให้อีกทีนะคะ
พวกผมตกหล่นไหมครับ
ค่ะ
ผมได้เด็กลอกกันบ้านเวลาสอบ
มีไหมมีมีมีคุณหมอท่านใดที่ผมตกหล่นไหมครับ
ค่ะจังหวัดมอบในงานตอน
สาธารณสุขจังหวัดมอบในงานมอบในงาน
ตอนในงานค่ะอันนี้ท่านที่จะกลับก่อนนะคะ
หมอ อ่าหมออย่าป้องโอเคได้
อ๋อ หน่อยจะมีมอบใน
น้อง
ตอนงานเลี้ยงตอนกลางคืนค่ะค่ะ
อยู่อยู่ในงานเลี้ยงใช่ไหมครับ ขอขอบพระคุณครับ
เดี๋ยวคุณจะกลับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับครับ
ค่ะขอบพระคุณทุกท่านค่ะขอบพระคุณค่ะ